หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกิน ก็บ่สิ้นความเป็นเกษตรกรไทย เกษตรพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต้านก่ำลังเกียรติติดตามฮับฟังก๋านส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปก็เจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน ช่วง มก. ธ.ก.ส. และทรู เพื่อการพัฒนาระบบสื่อสารข้อมูลตางการเกษตรและตลาดออนไลน์ สู่เกษตรกรภาคเหนือตอนบนเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีเจ้า ต้านผู้ฟังและต้านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาปบกับรายการ มก. พบประชาชน ช่วงสถานีวิทยุ มก. ธ.ก.ส. และทรู เพื่อการพัฒนาระบบสื่อสารข้อมูลตางการเกษตรและตลาดออนไลน์ สู่เกษตรกรภาคเหนือตอนบนนะเจ้า ปะกั๋นได้กับรายการ มก. พบประชาชน ช่วงสถานีวิทยุ มก. ธ.ก.ส. และทรู เพื่อการพัฒนาระบบสื่อสารข้อมูลตางการเกษตรนะเจ้า และตลาดออนไลน์ สู่เกษตรกรทางภาคเหนือ ตางสถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก ได้กู้วันปุ๊ดนะเจ้า โดยเฉพาะสัปดาห์ตี้ 3 และสัปดาห์ตี้ 4 ของเดือน ก็ติดตามเรื่องราวเหล่านี้กั๋นได้ ออกอากาศตางสถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในระบบ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการเจ้า ท่านฟังเจ้า ตอนนี้เราอยู่กับคุณยงยุทธชัยชนะนะเจ้า ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนลำไยตังอากาศ สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ เป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนลำไยตังอากาศในส่วนของจังหวัดลำพูนที่เข้าร่วมอบรมนะเจ้าเรื่องของตลาดออนไลน์เป็นโครงการนำร่องโดยสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนแล้วก็บมจ. ทรู คอร์ปอเรชั่นภาคเหนือตอนบนนะเจ้าเพื่อพัฒนาระบบสื่อสารข้อมูลทางการเกษตรและตลาดออนไลน์สู่เกษตรกรภาคเหนือตอนบนออกอากาศทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่แล้วก็เครือข่ายผ่านระบบออนไลน์โดยนะเจ้าก็ถือว่าเป็นโครงการที่เรามีการดำเนินการไปเมื่อวันที่4แผ่ว6สิงหาคมพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมาโดยมีทีมวิทยากรจากทางบมจ. ทรู คอร์ปอเรชั่น ภาคเหนือตอนบนนะเจ้าก็มีทีมงานท่านผู้จัดการนะเจ้าก็คือคุณจินดาพรมโนวรรณาผู้จัดการทั่วไปภาคเหนือตอนบนบมจ. ทรู คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ท่านผอ.มาโนชบัวองค์ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนรวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพรสุวรรณวจกสิกิจผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมลงนามอนุมัติโครงการนำร่องนี้นะเจ้าที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องเกษตรกรภาคเหนือตอนบนตอนนี้เราอยู่กับคุณยงยุทธชัยชนะนักเรียนโรงเรียนลำไยตังอากาศสถานีวิทยุมก.และก็เป็นตัวแทนนักเรียนในส่วนของจังหวัดลำพูนมาอู้คุยกับท่านผู้ฟังกันนะเจ้าสวัสดีเจ้าคุณยงยุทธเจ้า
สวัสดีครับคุณแสงเทียนสวัสดีครับเกษตรกร บ้านเราภาคเหนือทุกท่านทุกคนที่ปลูกลำไยนะครับ
เจ้าวันนี้ก็มาอู้คุยกันน้อยนะเจ้าหลังจากวันนั้นที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการทำตลาดออนไลน์วันที่4วันที่5และวันที่6นะเจ้าเราก็เรียนรู้หลายเรื่องเหมือนกันโดยทีมวิทยากรจากทางบมจ.ทรูนะเจ้าคอร์ปอเรชั่นในส่วนของภาคเหนือตอนบนโดยเฉพาะอาจารย์ชลดาแสงทองแล้วก็ทีมงานของผู้จัดการเปิ้ลนะเจ้าก็ถ่ายทอดความรู้ให้เราผ่านระบบ V-Room ของทรูเปิ้ลนะเจ้าเป็นไรพ้องวันนั้นไปเฮียนกันหลายก็เจ้าในส่วนของเพื่อนๆเฮาได้รู้จักกันพ้องกับเจ้านักเรียนลำไย
ครับที่รู้จักก็มีไอ้บัญชาเนาะ
เจ้า
บัญชา แล้วก็อยู่ที่ ป่าเหี่ยวเนี่ยคนหนึ่ง
เจ้า ได้เปื้อนใหม่เนาะอันนั้นก็เป็นเกษตรกรในส่วนของธกสเปิ้นเนาะก็มีธกสนี่เปิ้นก็จะมีเกษตรกรในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรที่ปลูกบะลำไยเบี้ยวเคียที่ละปูนตัวนะเจ้าแล้วก็เกษตรกรผู้ปลูกลำไยที่ตำบลขัวมุงอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ20คนแล้วก็ครอบครัวมกเฮานักเรียนลำไยแห่ง5คนเนาะแล้วก็มีพนักงานของธกสเฮียนด้วยกันนะเจ้าวันนั้นวันแรกเราได้เฮียนอย่างพ่องเจ้า
ครับ ได้เป็นใหม่ ครับ ครับครับ วันแรกวัน
เปิ้น
นั้นจะเป็นจะได้เห็นในกลุ่มผู้เล่น Facebook ครับ
เจ้าอ๋อ
เป็น
Facebook
Facebook ครับ
เจ้า วันนั้นเปิ้นสอนเฮาขายครัวตัวเองแม่งกับเจ้า
ขายครัวโดยเล่น Facebook
เจ้า
มีคำถามแต่ว่าเล่นขายเล่น Facebook พ่องนี่กะ
เจ้า
ก็ตอบมีทุกเพศทุกวัยเนาะ
เจ้าแม่นแม่นเจ้า
เพศทุกวัย แนะนำ โปรไฟล์โดย
เจ้า
เล่น TikTok โดยอะกะ
เจ้า
วิธีชำระสินค้า เทคนิคการถ่ายภาพ
เจ้า
เนาะ เปิดโปรไฟล์สาธารณะเปิดบัญชี
เจ้า อันนี้เราได้เรียนถึง3 วันเนาะเจ้า
ได้เรียนได้3 วันก็ได้ความรู้ดีครับได้ความรู้ดี
เจ้า อือฮึ
ได้ความรู้หลายๆอย่างเนาะ
เจ้า เพราะว่าเกษตรกรก็ต้องเรียนรู้เนาะเรื่องใหม่ๆมาหันว่าตังอันคุณยงยุทธชัยชนะก็มีลูกสาวช่วยแอมสอนไปด้วยกันอีเนาะเจ้าเนาะ
ครับก็ได้น้องวิวในเอ็มตัวเนาะ
เจ้า แม่นละเพราะว่าบางทีพ่อเองก็ไวเนาะหูตาก็บ่ค่อยไวเหมือนลูกเนาะเหมือนลูกสาวนะเจ้าก็เฮียนกู้กันก็ถือว่าเป็นการพ่อสอนลูกลูกสอนพ่อเองเนาะเฮียนฮู้ไปด้วยกันกับทีมงาน
ครับ
วิทยากรจากบมจ.ทรูนะเจ้าคอร์ปอเรชั่นภาคเหนือตอนบนเฮาคุณชนดาแสงทองก็เป็นวิทยากรเนาะเปิ้นสอนเฮาวันแรกนี่เรื่องของ Facebook แล้วก็เรื่องการขายครัวตัวเองแม่นก็เจ้า ขายเก๊าไม้บนFacebook
แม่นแม่นครับ
เปิ้นจะฮ้องว่าเป็น Facebook เป็น Marketplace อีเนาะเจ้าเนาะ
Marketplace
เจ้าเป็นตลาดของสินค้าเกษตรเฮาขายได้กู้อย่างเลยค่ะเจ้าตรงนี้เนาะ
ครับขายได้ตัวอย่างครับขายทางออนไลน์ครับ
อันของเฮาขายออนไลน์เรื่องบะลำไยไปพ่องกับเจ้าได้เอาไปทดลองขายพ่องหรือยังเจ้า
ของผมนี่ไม่ได้ขายครับปีนี้ผมขายเหมาสวนไปเลยครับ
เจ้า อ๋อ
ปีนี้ไม่ได้เอาลงไปขาย ได้ยินข่าวว่าของคุณบัญชาการนะครับเพิ่นขาย
เจ้า ผ่านออนไลน์
ออนไลน์
เจ้า
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาครับการขนส่ง
อ๋อเจ้าเพราะว่าโควิด-19เนี่ยนะเจ้าเนาะ
เนาะ ครับครับมันติดกับโควิดการขนส่งนี่ทางต้นน้ำนี่ส่งเร็วกว่า
เจ้า <laughs> เจ้า
แต่ปลายน้ำไม่ได้รับ เพราะว่ามันหลายวันเนาะ
เจ้า
มันบ่มีคนส่งคนส่งบ่ค่อยมี ต้นน้ำนี่ส่งดี
เจ้า ก็รู้สึกตัง หลายหน่วยงานเหมือนกั๋นเนาะ ตี้เปิ้นพยายามหื้อเฮาขายครัวบนออนไลน์ แล้วก็ไปส่งตี้ไปรษณีย์ไทยพ่องเนาะ ส่งตังเคอรี่พ่องเอี้ยเจ้า ของเอกชนเปิ้นนะเจ้า แต่ว่าต้นทางนี่เฮาไปขายไปได้ แต่ว่าป๋ายทางเปิ้นเอาไปส่งบ่ตันเวลา หันว่าบางตี้เนี่ยเปิ้นปิดบางจังหวัดเนาะ บางพื้นตี้ก็จะมีปัญหาเรื่องโควิด-19
ต้นน้ำมันมีปัญหาครับก๋างน้ำนะกะ
เจ้า
ก๋างน้ำก็ไปบ่ได้ ปลายน้ำนี่รอรับอยู่อะ
เจ้า เจ้า เจ้า
ปลายน้ำนี่รอรับ แต่มันบ่เถิงปลายน้ำอะ มันก๋างน้ำมันบ่ไปนะกะ
อ๋อ เจ้า
มันบ่มีคนรับส่งอะ
เจ้า ก็
คนรับส่งมันบ่เข้าไป เพราะมันติดกับโควิดเนี่ยเนาะ
แม่นเจ้า ซึ่งก็ถือว่าเป๋นปัญหาตี้เฮาบ่ฮู้จะเยียะจาใดเนาะ เพราะว่ามันก็เจอเหมือนกั๋นหมดนะเจ้าเนาะ อันทั่วโลกแล้วก็รวมถึงบ้านเฮาตวย เพราะฉะนั้นของคุณยงยุทธ ชัยชนะ ก็ถือว่าเป๋นนักเฮียนโฮงเฮียนลำไย ในส่วนของจังหวัดละปูน เป๋นตั๋วแทนของครอบครัว มก. วิทยุ มก. เจียงใหม่เฮานะเจ้า ก็ต๋อนนี้ทำลำไยหื้อมีคุณภาพดีต๋ามตี้ครูใหญ่โฮงเฮียนลำไยตางอากาศ สถานีวิทยุ มก. เฮาสอนเลยเนาะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ภาวิน มโนชัย ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ท่านก็เป๋นครูใหญ่โฮงเฮียนลำไยตางอากาศ สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่เฮา เอาไปปรับใจ๊ในเรื่องของก๋านทำลำไยหื้อมีคุณภาพดี จ๋นป้อก๊าลงมาซื้อจูสวนก่อเจ้า คุณยงยุทธเจ้า
ครับ ครับ ถ้าลองเอานักเรียนตี้ ม.แม่โจ้มาในสวน
เจ้า
ต๋อนนั้นประมาณ 20 คนเนาะ
เจ้า
เอามาตัดแต่งกิ่งมาสาธิตให้ดู ตัดแต่งกิ่ง ตัดช่อหน่วยแต่งผล ผมก็ได้ตรงมา ได้มาก็มาเริ่มปรับปรุงสวน หลังจากติดหน่วยแล้วก็ติดผลแล้วก็แต่งช่อ แต่งช่อผล หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ตัดแต่งกิ่งหื้อโปร่ง ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ต้องบำรุงมันนะ
เจ้า
อันนี้ก็ขอแนะนำเกษตรกรเอาตวยว่า ถ้าเป๋นไปได้อย่างของผมเนี่ย ผมเอาเว้นปี๋นะ หลังจากปี๋นี้เอาใส่ ปี๋หน้าเอาบ่ใส่ละ เอาเว้นปี๋ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีผสมลงไป เฮาก็หื้อมันพักตั๋วเนาะ
เจ้า
ต๋ามธรรมชาตินี่ ลำไยนี่มันจะหน่วยปี๋เว้นปี๋เนาะ มันถึงจะสมบูรณ์เนาะ
แม่นเจ้า แม่น
มีสารเข้ามา ก็เลยใส่เปิ้นกู้ปี๋ พอใส่กู้ปี๋มันก็โทรมเนาะ ใบมันก็น้อยลง หน่วยมันก็น้อยลงไป เปลือกก็บางแล้วก็แตก แล้วว่าสารคลอเรตนี่มันทำหื้อติดผลนักเนาะ ติดผลดกดี เนี่ย แล้วก็มันก็เลยแก่นน้อยอย่างนั้นเนาะ
เจ้า ก็เลยมีปัญหาเนาะ เพราะว่าอันมันติด มันนักล้ำอี้นะ สารโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยเจ้า ตี้ทำหื้อ
ครับ มันนักล้ำ
ออกนอกฤดูได้ตวย แล้วก็ ถ้าเราใส่นักมันก็ติดหน่วยนักเองเนาะเจ้าเนาะพอหน่วยนักมันก็แก่นน้อยพอมันแก่นน้อยเราก็
ครับมันติด แม่
โอ้ มันลุ่มลู่ลุ่มหลุดเนาะมันแก่นน้อยเดียวแล้วไปขายราคามันก็ไทยบ่ค่อยดีแต่ใดกับเจ้าตอนนั้นนะเจ้า
ครับ ครับครับราคาแบบนี้ราคามันห่างกันนะครับ
เจ้า
ห่างกันไป10 บาทพวกครับระหว่าง2A กับ A เดียวเนี่ย แต่มันมีเทคนิคอยู่อย่างว่า ไอตอนที่เขาพ่นสารคอเลตเนี่ย อาจารย์พวินบอกว่าเขาทำต้องทำให้มันติดช่อผลก่อน หลังจากนั้นเขาแต่งช่อผลได้แต่เขาจะยึดจะได้ให้มันติดช่อนั่นแหละ
เจ้า
แต่ปัญหามันจะมีที่ว่าลำไยต้นสูง นะต้นสูงประมาณ8 เมตรถึง12 เมตรเนี่ย อันนี้มันจะตัดแต่งช่อผลยากหน่อย
อือฮึ
แต่ถ้าลำไยต่ำนะ3 ถึง 4 เมตรเนี่ย อันนี้เราจะแต่งช่อมันจะง่ายหน่อย นะ มันมีการแต่งช่อนี่มันจะมีปัญหาตอนที่ต้นใหญ่ต้นสูง
มันก็ยากลำบากเนาะเฮาขึ้นบ่ค่อยได้อะนะเจ้า
ครับ ครับครับครับ
ยิ่งเกษตรกรเฮา สูงวัยตัวเนาะเราก็จะลำบากหน่อยอ่ะเจ้าอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ท่านอาจารย์เปิ้นได้ให้เทคนิคมาเนาะในการทำลำไยให้มีคุณภาพดีก็คือบัดเดี๋ยวนี้เก็บเกี่ยวแล้วเราก็ต้องตัดแต่งมันอีเนาะหรือว่าบำรุงมันหลังเก็บเกี่ยวอีกอะเจ้า
อ่า ครับครับ
เจ้าเนาะ แล้วก็ทราบว่า
ตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ย
เจ้าและเทคนิคแถมอันหนึ่งที่ได้ทราบข่าวมาว่าคุณยงยุทธชัยชนะเนี่ยสามารถจะบริหารจัดการบลำไยปี 2564 เนาะเปิ้นก็บอกว่าราคาบ่ค่อยดีแต่งเฮานี่ป้อกามาซื้อจูสวนแล้วก็หันว่าทำทีละส่วนทีละสวนมีการแบ่งเป็นจูบเป็นจูบอีกอะเจ้าอย่างใดเล่าเทคนิคหน่อยละเจ้า
ครับ ครับ ของผม ทำเป็นสี่รุ่นครับ
อืมเจ้า
ทำเป็นสี่รุ่น
เจ้า
รุ่นแรกนี่ขายไปแล้วเนาะ
เจ้า
รุ่นแรกนี่ขายเข้าโรงจอมตองมาละโรง888
เจ้า
เปิ้นมาซื้อเหมาขำสวน
เจ้า
ขายลงไปแล้วแล้วก็ รุ่นที่สองนี่ พ่นสารวันที่29 พฤษภา นะตอนนี้ก็เป็นเม็ดมก ในปกตินะกันเนาะ อันนี้ก็มีแอมสวนหนึ่ง แล้วแอมสวนหนึ่งอันนั้นก็ไปพ่น วันที่29เหมือนกันกรกฎา อันนั้นกำลังแทงช่อกำลังเริ่มหานละแทงช่อมาประมาณ2 ข้อมือ
อืม
นะ แล้วก็วันที่29
เจ้า
สิงหาเนี่ยวันพุธวันฮือเนี่ย อันนี้จะพ่นแถมส่วนหนึ่งเนี่ยเนาะ
เจ้า
เขาจะพ่นห่างกันไป1 เดือน ที่ไหน1 เดือน1 เดือนเนี่ยกัน
เจ้า
เอากันไป
เจ้า มีส่วนหลายตี้เอนะเจ้าแล้วก็หมุนเวียนกันไป อ่า
ครับ
ก็คือส่วนนี้แล้วละต่อไปแห่มเดือนหนึ่งกับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเอเนาะทำให้มีการหมุนเวียนกิจกรรมตลอดทั้งปีก็เจ้า
ครับ
มีงาน
ครับครับ มีงานทั้งปีครับ
เจ้า
แต่ไอ งาน ลำไยไม้ผลนี่มันงานมัน มันจะหนักกับต่อเมื่อตอนระยะเก็บเกี่ยวเนี่ยเนาะ
เจ้า
หลังจากเก็บเกี่ยวนี่เราก็ไปตัดแต่งกิ่งมันเพื่อน้ำเมื่อปุ๋ยมันตัดหญ้ามันอันนี้ก็ ใช้แรงงาน ภายในครอบครัวอันนี้ก็โอเคอยู่
เจ้าเจ้า
เนาะ ส่วนผมนี่มันมีสองตี้นะมีอำเภอสารภีก็ตี้หนึ่งแล้วก็อำเภอเมืองละปูนเนี่ยตี้หนึ่ง นะเขาก็เลยแบ่งใส่เนาะ
เจ้า
แบ่งใส่เป็นช่วงเป็นช่วงไปถ้ามัน จะใส่กำเดียว เขากลัวมันจะเอาบะตันนะกะเนาะ
<laughs> เจ้า
เอาบะตันบอกว่าอย่างปีนี้ก็ เรียบร้อยเลยกะ
เจ้า
คนงานก็ลงดอยมาได้อะ
แม่นเจ้า
ราคาก็บดีอะโควิดก็มาอะเนาะ
เจ้า มันเป็นปัจจัยภายนอกเราก็บ่รู้จะย่างใดเนาะเจ้าแต่ถือว่าเราปรับตัวได้ตันพอดีเลยเนาะเจ้าหันว่าตอนปีนี้2564นี้ลำไยที่พ่อค้ามาเหมาลงมาเหมานี่เป็นใส่ตะกร้าขาวอีกอะเจ้า
ครับ ครับ ครับครับใส่ตะกร้าขาวส่ง ต่างประเทศครับ
เจ้าแสดงว่าลำไยเรามีคุณภาพดีเนาะทำตามที่ท่านรองภาวินมโนชัยครูใหญ่โรงเรียนลำไยตังอากาศวิทยุมก.เฮาได้แนะนำไป
ครับ
ตั้งแต่การเก็บเกี่ยวเนาะตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวบำรุงมันแล้วก็เว้นพักนะช่วงแล้วก็ถึงจะไปทำสวนอื่นต่อไปนะเจ้าพอต้นมันสมบูรณ์มันก็สามารถจะให้ผลผลิตได้ดีถ้าติดนักก็หันว่าซอย
ครับ
เอาออกตัวเองเนาะ
ครับครับ
ลูกหนึ่งก็บ่นักตะใดทำให้หน่อยมันแก่นใหญ่มันเลี้ยนกันเลยกับเจ้า
ครับ
เจ้า
ครับอาจารย์บอกว่าเอาไว้ประมาณสัก60ลูกครับ
เจ้า อันนี้ก็
แล้วเขาก็สังเกตดู ลำไยต้นใดที่ใบดกใบหนาใบดำน่ะ
เจ้า
ลูกมันก็จะใหญ่
อือฮึ
ลำต้นมันก็จะแข็งแรง
เจ้า
นะ โรคแมลงก็บ่เข้ารบกวน
อืมเจ้า
ถ้ามันใบน้อยใบหินนี่มันก็โอ้มันอ่อนแอต่อเชื้อโรคเนาะเดี๋ยวก็เป็นอันเดี๋ยวก็ไปนี่เดี๋ยวก็เป็นเชื้อรา
เจ้า
เดี๋ยวก็เป็นพุ่มไม้กวาดพ่องเองอะเพราะมันไม่ได้แข็งแรงมันบ่แข็งแรงเนาะ
แม่นเจ้า แล้วก็อันการตัดแต่งกิ่งที่บอกว่าอันฮื้อมันบ่ต้องสูงล้ำไปเอ็นอเปิดกะโหลกมันเอ็นะท่านรองภาวินว่านะคะก็คืออันที่กิ่งกระดงที่มันตั้งสู่ขึ้นใบหมดน่ะเปิ้นจะตัดลงมาเนาะคือมันต้นมันต่ำตัวง่ายในการจัดการง่ายในการเก็บเกี่ยว แล้วก็แสงก็ส่องถึงปืนอีนะเปิ้นบอกอย่างอี้นะเจ้าอันนี้เฮาทำตัวกับเจ้าลักษณะอี้เจ้า
ครับครับ ครับต้องทำด้วยครับถ้าประทำนี่เสียชื่อนักเรียนอาจารย์ภาวินหมดครับ
อืม <laughs> เนาะ
<laughs> ไปเรียนมาแล้วไปเรียนมาแล้วก็ต้องมาปฏิบัติเนาะ
เจ้า แสดงว่าหัวใจ
เราต้องมาปฏิบัติ
แม่นเจ้าแสดงว่าหัวใจสำคัญของการทำลำไยให้มีคุณภาพดีนี่นอกจากตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวการบำรุงให้ปุ๋ยให้น้ำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่กันไปแล้วอันนี้ก็บริหารจัดการกับตัดแต่งกิ่งนี่หัวใจสำคัญเลยเนาะต้นมาสูงล้ำไปเอนะเจ้า
ครับ ครับครับ
แล้วก็ถ้ามันปลูกหนึ่งมันน่าก็ อันซอยให้มันเหลือ60แก่นต่อจ้อเองเนาะอันนี้ก็
ครับ
ทำให้ลำไยมีคุณภาพดีพ่อค้าก็มาซื้อจูสวนอันนี้ถามว่าได้เงินแสนตัวแม่งกับเจ้าปีนี้
แม่นครับ ครับประมาณ120ต้นครับที่ขายไป
อ๋อ
ประมาณ 201,000ครับ
อ๋อเป็นป้าเลี้ยงเลยนะเจ้า อันนี้ก็
เพราะว่า
เจ้า
ขึ้นคนเดียวได้2 วันเนาะ
เจ้า
หลังจากนั้นก็หยุดไปแล้วก็เพิ่งก็มาถามซื้อเมื่อเพิ่งมาถามซื้อก็ขายเพิ่งไปแอมไปกัน
เจ้า
ตอนแรกก็กะว่าจะเอาลงคนเดียวแล้วนะเตรียม คนงานก็เตรียมไว้ละรถก็
เจ้า
ใส่ขึ้นโครงไว้แล้วอะกะ
เจ้า
โชคดีเปิ้ลมาถามซื้อก็เลยขายเหมาเปิ้ลไป
ก็ถือว่าผ่านวิกฤตโควิดไปละหนึ่งรอบนะเจ้าค้างแหมสามตี้เนาะแหมสามส่วนนะเจ้า ก็ต้องพอกันไปต่อไปเรื่องของการเอาความรู้เรื่องของตลาดออนไลน์ที่เราอบรมกันไปเนาะตามโครงการนำร่องสถานีวิทยุมก.ธกส.และทรูที่เราพัฒนาระบบสื่อสารข้อมูลทางการเกษตรและตลาดออนไลน์สู่เกษตรกรภาคเหนือตอนบนที่เราอบรมกันไปเมื่อวันที่
ครับ
4-6 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาโดยวิทยากรจากทรูเปิ้ลนะเจ้าภาคเหนือตอนบนบมจ.ทรู คอร์ปอเรชั่นเนี่ยนะเจ้าอาจารย์ชลดาแสงทองเปิ้นได้ฮื้อข้อคิดอย่างแถมในการทำการตลาดออนไลน์นะเจ้าในวันนั้นเพิ่มเติมละคิดว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ในเตื้อต่อไปแหมอย่างใดพ่องเจ้าคุณยงยุทธชัยชนะเจ้า
คิดว่าที่จะเอาไปใช้ตลอดไปตั้งหน้านี่ก็เอาถ่ายรูปแล้วก็เอาลงขายนะกะ
เจ้า
ขายใน Facebook นะกะ
เจ้า
เพราะไอ้ที่ผ่านมานี่ก็ ลำไยที่ขายนี่ก็ขายทาง Facebook นะ
อืมเจ้า
เอาไปถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ
เจ้า
ถ่ายรูปแล้วก็แจ้งว่าอันนี้รูปเนื้อลำไยมีกี่ต้น ใส่สารวันที่อย่างเนี่ย
เจ้า
พิกัดอยู่ตรงไหน ห้องที่สนใจก็ทักมาได้คือเบอร์โทรคนไป
เจ้า
นะกะ
อืม
อันเนี้ย ที่เป็นพอดีมันก็ ที่เกษตรกรเจ้าเหนือ 4.0 นี่เพิ่งกับมาทำโครงการนี้เอาก็เลยเข้ามาร่วมตัวเองอะ พอมันเข้าล็อกเขาพอดีแล้วเนาะ
อืม เจ้าเจ้า
ประเด็นที่ลำไยน้อยเนี่ยก็ ถ่ายลงไปเองอะถึงวันนี้นะ
เจ้า เจ้า
ถ่ายรูปแล้วก็ลงไปใครสนใจก็ทักมาได้เนอะ ก็ว่าเล่นกับไปกันเนาะตอนนี้มัน
<laughs>
แกนไหนปกติแล้วเนอะจะห้องตั้งที่เนี่ยสนใจก็ เนี่ย
ก็มีคนตักเข้ามานักกับเจ้าที่ผ่านมานี่
มีคนตั้งเข้ามานะครับ
เจ้า ก็ถือว่าการที่เราเรียนตลาดออนไลน์ขายครัวเนาะโดยเฉพาะเขาเริ่มนำร่องจากบะลำไยก่อนเนี่ยนะเจ้าก็ถือว่าโครงการนี้ช่วยเกษตรกรนักเรียนลำไยแล้วก็
ครับ
คนที่ได้ความรู้ไปเนาะมีการถ่ายทอดออกอากาศตัวนะเจ้า ท่านฟังที่อยู่ทางบ้านก็ให้เอาความรู้ไปตัวนะเจ้าก็คงจะเกิดประโยชน์ในอนาคตอย่างแน่นอนที่จะให้เกษตรกรเฮาปรับตัวนอกจากเฮาเก่งในการผลิตให้ได้ลำไยคุณภาพแล้วเฮาก็สามารถขายครัวสินค้าเกษตรเฮาผ่านตลาดออนไลน์นะเจ้าFacebook
ครับ
แล้วก็ Facebook Marketplace อย่างเงี้ยนะเจ้าแล้วก็ผ่าน TikTok เลยเนาะมีทำลายโปรแกรมที่อาจารย์เปิ้ลสอนรวมถึงการฝึกโอนเงินของธกส.
ครับครับ
A Mobile ตัวแม่งก็เจ้า
ครับแม่
เจ้า
ผมเอาลงหลายอย่างครับกล้วยหอมผมก็เอาลง
เจ้า
มะพร้าวผมก็เอาลงเนาะ
เจ้า
เอาลงเอาถ่ายรูปแล้วก็เอาลงใครสนใจอ่ะกล้วยหอม มะพร้าวน้ำหอม กล้วยไข่ เนี่ย
เจ้า
เขาก็ทักไปกันเนาะทักไปก็เดี๋ยวเพิ่นสนใจเพิ่นก็ เพิ่นก็ ทักมามีกี่เครือ จะขายยังไงเนี่ยเพิ่นก็จะติดต่อมา
เจ้า
เอาก็นัดเพิ่นมาเอาบ้านนี่กัน
อ๋อก็ถือว่าประสบความสำเร็จแน่นอน ในการ
ครับครับ
เข้าร่วมโครงการนำร่องสถานีวิทยุมก.ธกส.ทรูเพื่อการพัฒนาระบบสื่อสารข้อมูลทางการเกษตรเราเริ่มจากตลาดออนไลน์สู่เกษตรกรภาคเหนือตอนบนโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตลำไยนะเจ้าตำบลขัวมงสระปีเจียงใหม่ก็จะเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.ที่ผลิตลำไยอีดอแล้วก็เกษตรกรที่อยู่จังหวัดลำพูนก็จะเป็นลำไยเบี้ยวเขียวแล้วก็นักเรียนโรงเรียนลำไยตากอากาศเฮากับคุณยงยุทธชัยชนะก็เป็นหนึ่งในนักเรียนที่เป็นตัวแทนจังหวัดลำพูนเข้าไปเรียนตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเจ้าท่านฟังให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เพิ่มเติมกับคุณยงยุทธชัยชนะเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เจ้าคุณยงยุทธช่วงท้ายเจ้า
ครับ
เบอร์โทรศัพท์เจ้า
ช่วงไหนเบอร์โทรศัพท์
เจ้า
086ครับ
เจ้า
731 052
แฮมกัม
โทรมาปรึกษาหารือกันได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์เจ้า
086 731 0052
เจ้า
ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านทุกคนครับ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เนาะเรื่องการทำลำไยออนไลน์แล้วก็เรื่องของการทำลำไยให้มีคุณภาพดีพ่อค้ามาซื้อจิวสวนได้เงินแสนนะเจ้าในงวดแรกของปี
ครับ
2564 แล้วยังมีแหม3รุ่นอยู่ก็แบ่งเป็นรุ่นๆทำให้บริหารจัดการได้เป็นอย่างดีขอบคุณคุณยงยุทธชัยชนะเบอร์โทรศัพท์ 086 731 0052ไปอยู่ที่ตำบลประตูป่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะเจ้าขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการมก.พบประชาชนช่วงวิทยุมก.ธกส.และทรูเพื่อการพัฒนาข้อมูลทางการเกษตรและตลาดออนไลน์สู่เกษตรกรภาคเหนือตอนบนวันพุธสัปดาห์ที่3และสัปดาห์ที่4ของเดือนทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณคุณยงยุทธชัยชนะข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปยินดีเจ้านักที่ติดตาม ขอบคุณจัดนาคเจ้าคุณยงยุทธชัยชนะปากันเตื้อหน้าเนาะสวัสดีเจ้า
ครับครับสวัสดีครับ